สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุลฮาซาและค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวสุภาพรอาวุธพันธ์ค่ะ
พบกับเราเช่นเคยค่ะ ในรอบรั้วข่าวสารบ้านแสนสุขค่ะ ในสัปดาห์นี้ ท่านผู้อำนวยการมีโอกาสต้อนรับคุณสมพงษ์สาแก้ว เจ้าของวลี การทำงานคือการพักผ่อน ผู้อำนวยการมูลนิธิเครือข่ายส่งเสริมคุณภาพชีวิตแรงงาน หรือ แอล พี เอ็น คุณปฏิมาตั้งปรัชญากุล ผู้จัดการมูลนิธิ พร้อมด้วยตัวแทนจากฝั่งกัมพูชา ตัวแทนสนับสนุนจากประเทศออสเตรเลีย มิสเตอร์พอล ได้มาเยี่ยมเยียนโรงเรียนบ้านแสนสุขอีกด้วย ในวันเสาร์ที่ผ่านมา ท่านผู้อำนวยการพร้อมด้วยคณะครู ได้ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนนักเรียนชุมชน สองร้อย ห้อง ตลาดโรงเกลือ ได้ทำการสอบถามปัญหาของเด็กๆ ซึ่งเห็นได้ว่า นักเรียนที่มาเรียนโรงเรียนบ้านแสนสุขบางคนนั้น เป็นนักเรียนที่ค่อนข้างจะยากลำบาก ทั้งในเรื่องการหาเลี้ยงปากท้องเพื่อความอยู่รอด การใช้ชีวิตในแต่ละวัน ท่านผู้อำนวยการได้รับรู้ปัญหาและพร้อมที่จะแก้ไขปัญหาไปด้วยกัน เพราะอะไรที่เป็นปัญหาของนักเรียนก็คือปัญหาของครูเช่นกัน
ค่ะ ด้านการจัดกระบวนการเรียนการสอนในสัปดาห์นี้
โรงเรียนบ้านแสนสุข นำคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งผู้ปกครองนักเรียน ร่วมจัดกิจกรรม ทำบุญถวายเทียนพรรษา และปัจจัย เนื่องในวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อให้นักเรียนได้น้อมรำลึกถึงวันสำคัญ เกิดการเรียนรู้ นำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาไปปฏิบัติ เป็นการสืบทอดประเพณีอันดีงาม ณ วัดแสนสุข วัดบ้านใหม่ปากห้อง วัดจานจู ยอดทำบุญรวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท ทั้งนี้ พระปลัดมาโนชพรไทย เจ้าอาวาสวัดจานจู และชาวบ้านจานจู มอบทุนในการพัฒนาโรงเรียน จำนวนเงิน ห้าพัน บาท โรงเรียนบ้านแสนสุข ได้รับการสนับสนุนลูกฟุตบอล จำนวน สิบ ลูก จากโครงการ คนละลูกเดินสายมอบลูกฟุตบอล เปิดคลินิกทั่วประเทศ โดยมีวัตถุประสงค์ให้เยาวชนได้มีอุปกรณ์กีฬาในการฝึกซ้อม เพื่อพัฒนาการเล่นฟุตบอลก้าวสู่ระดับอาชีพ
ต่อไปเป็นช่วง
ผมน่ะ
ผมน่ะอืมพบกับครูแม็กค่ะ
อืม
ผมอ่ะ อืมกะละเลงต่องแต่งชอบพรศักดิ์ส่องแสง ผมอ่ะ อืม
เราไปดูกันที่คลิปเลยครับ
Everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it, but you got it all, believe it. When you fall, get up, oh, oh, and if you fall, get up, eh, eh. Tamina, mina, sangalewa, cause this is Africa. Tamina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Tamina, mina, sangalewa, this time for
แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
อืมกะละเลงต่องแต่งชอบพรศักดิ์ส่องแสง ผมอ่ะ อืม
มาแล้วลูกชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ใช่ไหม